ว้าทุกคน
กบมันได้แต่ตัวผู้บ่
เด้ อืมเดี๋ยวจะพูโอ้จิบ่มาไต่กันเนาะสบายดีพี่น้องผมไปสุขุสุคนอ่ามื้อนี้เฮาสิพาคนไปเยี่ยงเขียดหรือว่าไต่เขียดไต่กบเนาะเพราะว่าตอนนี้ละสิเข้าฤดูฝนของเวียดนามแล้วกบเขียดก็เริ่มออกแล้วเนาะอ่าเป็นจะได้แหละเอาไปเบิ่งกันเลยตอนนี้ก็มาสามคนเนาะฝนก็ตกแย่ๆหน่อยนึงแต่ว่าบ่เป็นหยังได้บ่ได้แล้วตัวหนึ่งเนาะ
มันสิมาถ่ายคลิปแน่
โอ้ได้เขียดเลย
ฮะมาหาเขียดได้
อยู่หน้าอยู่หน้าอยู่หน้าห้องเฮาเลยได้หอเฮานี่อุดมสมบูรณ์ทุกคนยามยามฝนก็ได้กินกบกินเขียดยามแล้งก็ได้กินจักจั่นอ่าตอนนี้ฝนก็ตก
บ่แม่นคืนเดียวบ่
ตอนนี้ฝนก็ตกทุกคนเอ้ยโทรศัพท์ตายก็ยอมให้มันตายมื้อนี้แหละย้อนถ่ายคลิปนี่จะได้ก็ทุกคนฝากกดติดตามนะเด้อเพื่อเป็นกำลังใจลงคลิปต่อไปว่าซั่นและที่สำคัญแถวหอเฮานี่เขียดตะปาเออบ่แม่นคันขากหลายสุดอ่าแนะนำไผกินคันขากได้ก็คอมเมนต์เด้อสิจับให้อะดอกหอพักเฮาหอพักเฮามีสี่ชั้นมีสองตึกส่วนตึกนี่แม่นพวกรุ่นอ้ายอยู่ตึกพู้นแม่นพวกรุ่นน้องอันนี้ก็เป็นห้องประชุมกินคันขากเนาะหลายทุกคนเลยถ้าไปกินคันขากได้นี่ชนะและไฮไลท์สำคัญ
โอ้ตัวใหญ่หนึ่ง
ได้ครบทุกคนว้ายแม่เป่งมันเลย
บ่ใหญ่จังได๋ก่อนแต่ก็ได้
โอ้โหทุกคน
ต้มมื้อน่ะต้มมื้อ
กบแล้วนี่มานี่กบกบกบทุกคนเพราะว่ากบตัวนี้นี่มันแหวตลอดเข้ามาบ่ได้มันโตนลงน้ำอันนี้ออกแห้งบ่ได้ยันกบตื่นอืม
มาซั่นเนี่ยรู้จัก
อยู่ในห้องน้ำ แสดงว่าในนี้แน่แล้วก็ในน้องนี่แน่เนาะ จ้ะ มีเบ็ดเนาะ ลองเอามาใส่ โอ้น้ำนี่ไหลมาแต่พุ่นบ่แต่หนทาง
บ่เห็นบ่เลยคือสอง
โอ้ยเสียดายเด้อเชียวพี่น้องเอ้ยกอไผ่ ปกติก็เคยมาหาหน่อไม้อยู่แถวนี้ นี่สิแม่นโครงการเขาบ่มีหลัก หมอกหลักไม้นี่ เสียดายเนาะกอไผ่ก็สิไปเขาเห็นนักศึกษาลาวกินหลายบ่ โอ้ย มีฮอดเห็ดเกิดเจ้าผู้เฮ็ดกินบ่เป็น โอ้กอไผ่อยู่นี่ใหญ่นะพี่น้องเอ้ย ที่พิเศษอยู่โรงเรียนเฮามีให้ขับรถจกนำ แบบสอนรถจก อันนี้รถจกนี่ก็เป็นของค่ายนั่นโคมาสุเนาะ โคมาสุ พี ซี เจ็ดสิบ แต่รุ่นข้อยบ่ทันเกิดว่าจัง
โอ้บ่ โอ้ย
เอาเอาเอา
เออมันนี่ล่ากบอย่างเดียวไอ้กู
โอ้
กบสองโต
กบสองอึ่งหนึ่งเขียดหนึ่ง
กบเขียดอื่น
กบเขียดอึ่งว้าว ตอนนี้เฮากำลังมาเบิ่ง เพราะว่ายินเสียงกบเสียงเขียด อยู่บ่อนผากรถ บ่อนไว้รถเฮา นี่คือบ่อนผากรถ บ่อนฝากรถ เห็นมันเต้นแล้วเห็นมันเต้นเห็นมันเต้นแล้วทุกคนเอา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  นี่ทุกคน อืมเห็นมัน ดองมา บ่ทันคือสิมีว่าเชีย มันห้องไปปรับกุ้งเนี่ย ได้สั่งบ่ทันกุ้งเนี่ย
เขียดสองอัน
เขียด
สองโต ที่มันมีสองตัว
ว่า ว้าทุกคน
กบมันได้แต่ตัวผู้ป่ะ
เด้ อืมเดี๋ยวจะพูโอ้จะเบิ่งมันไต่ขึ้นมา
อืมเขียดตัวนี้ทองปุ่งแหงเป็นคนตัวผู้ว่า
คลิป ใช่
ผู้
มีไข่เนาะ
ผู้
เด้ ตา อุ้ย
เอียง หามัน
<laughs> หูดากมัน
ไข่มัน
ไข่ไหลจนโล อ่าคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ทุกคน จังไดอย่าลืมฝากติดตามนะเด้อ อืม เซฟเฮา
โอ้ยมันบืน